สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ผัดใบโหระพาค่ะ พี่น้องนะคะก็ส่วนผสมต่างๆก็จะมีน่องสะโพกค่ะนะคะยาสับไว้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะมะเขือพวงค่ะพริกแกงก็จะมีตะไคร้ค่ะหอมแดงพริกแห้งและพริกสดผสมกันนะคะ พี่น้องโหระพาแล้วก็พริกโดดค่ะ พี่น้องนะคะมาหาก่อนอื่นเดี๋ยวเข้ามาขัวพริกกันก่อนเลยจ้าค่ะ พี่น้องหลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะคั่วพริกค่ะผัดพริกให้หอมเลยค่ะพี่น้องนะคะวันนี้มันเป็นผัดนะคะผัดเผ็ดค่ะใส่น้ำมันลงไปค่ะตามด้วยพริกแกงค่ะพี่น้องนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะอันนี้ยะผัดสไตล์เย้าด้วยค่ะพี่น้องนะคะผัดง่ายๆสไตล์เย้าค่ะก็จะใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยค่ะนะคะว่าที่เน้นผักค่ะก็คือหอมแดงกับตะไคร้กับบักพริกนะคะพี่น้อง นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆให้หอมเลยค่ะ จากนั้นค่ะเติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้กระทะไหม้ค่ะ ตามด้วยไก่ใส่ลงไปรวนให้สุกค่ะ นะคะเดี๋ยวตามด้วยใบมะกรูดค่ะ มันนี้ไก่ย่าสับชิ้นใหญ่นะคะพี่น้องสับโคโลเคเลเลยค่ะ นะคะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้ไก่เราสุกดีๆค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ไก่พริกนี่ค่ะพี่น้องจะใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะเหตุผลที่ใส่ทั้งสองอย่างก็คือว่า พริกสดเท่าแบบแดงๆนะคะเผ็ดๆเนี่ยมันเบิดค่ะเยอะก็เลยใส่พริกแห้งลงไปนำค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเติมน้ำนิดนึงค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ไก่เราสุกดีๆคักๆค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงที่ผัดค่ะเดี๋ยวจะปรุงรสไว้เลยค่ะ เพื่อให้ความนัวเข้าไปในตัวไก่ค่ะ ค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ อันนี้คือชอบใครชอบมันด้วยจ้ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไปค่ะ เห็นผัดจะสี่ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่ากินที่เดียวคาบเดียวเด้อค่ะ ผัดเย็นจะสี่ค่ะพี่น้องก็กินฮอดมื้ออื่นพุ่นค่ะพี่น้องนะคะ แบ่งไว้นำค่ะ เพราะว่าตอนแรกนี่เฮากินข้าวน้อยนะคะ ทุกคนเพิ่นจะพากันแบบว่ากินข้าวบ่ได้กินอิ่มเต็มที่คือยามเช้านะคะ เหลือก็เก็บไว้กินมื้ออื่นเช้าจังซี้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเราผัดไก่ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ พอผัดไก่พอเริ่มสุกค่ะพี่น้องทีนี้เราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยพริกโดดค่ะพี่น้องพริกกะเหรี่ยงนะคะคนอื่นว่าพริกกะเหรี่ยง เราไปเก็บมาสดๆจากต้นเลยค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ให้มันมีน้ำคลุกคลิกเนี่ยนะคะพี่น้องผัดสไตล์เย้าเลยค่ะ อันนี้คือไก่ผัดใบโหระพาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่บะเขือพวงไปน้ำใส่บักพริกไปน้ำค่ะ เพิ่มความหอมความแซ่บนะคะ ความเด็ดนะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้บะเขือพวงเข้าสุกจักหน่อยนึงค่ะ เป็นเมนูง่ายๆดอกพี่น้องแต่ว่าจะเลิศอาหารนะคะยิ่งถ้าใส่ใบยี่หร่านี่แห้งยามให้กินข้าวแซ่บคักค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะชิมรสหน่อยนึงค่ะ พอใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเจ้าอยู่นี่เขาจะกินรสออกหวานเค็มนะคะ ชูรสบ่ใส่ด้วยจ้ะเพราะว่า ใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเปิดไฟแรงๆค่ะ เพื่อเตรียมที่จะใส่ใบโหระพาลงไป นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบโหระพาแบบธรรมชาติค่ะพี่น้องใบหยิกใบงอแน่กับบ่เป็นหยังค่ะ ส่วนบักพริกพี่น้องสามารถปรับได้นะคะเอามากกว่านี้ก็ได้เอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะไก่ผัดพริกโหระพาค่ะ ไก่ผัดใบโหระพานะคะ พี่น้องนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเยาเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ ไก่ผัดใบโหระพาค่ะ พี่น้องกำลังหอมๆยั่วๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะกำลังหอนๆควนหวนๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะใส่บะเขือพวงลงไปใส่บักพริกโดดลงไปนะคะ พี่น้องแซ่บเป็นหยังนะคะ ใบโหระพาค่ะหอมหวนหวนชูรสมากเลยค่ะ พี่น้องถ้าเป็นใบเอ่อยี่หร่าแห้งสิหอมแซ่บกว่านี้นะคะ พี่น้องแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนมาเป็นโหระพาบ้างเพราะว่ามันเยอะนะคะ รสชาติจะออกหวานเข้มนัวสไตล์เย้าคือเก่าค่ะพี่น้องต้องใส่น้ำตาลด้วยนิดนึงค่ะนะคะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะผัดแบบสไตล์บ้านๆนะคะ ความแซ่บอยู่ที่เครื่องแกงที่เราโขลกค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะหอมแดงพริกแห้งพริกสดผสมกันแล้วก็กระเทียมนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ ใส่เพื่อให้มีความหอมนะคะ แต่กระเทียมใส่หลายก็บ่แซ่บหรอกค่ะมันจืดนะคะ พี่น้องนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเบิ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นตาแซ่บเป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะ ตักราดข้าวเลยค่ะพี่น้องถ้าเป็นไก่บ้านไก่เหนียวแฮ่งสิแซ่บคักนะคะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไก่ผัดใบโหระพาหอมๆยั่วๆจ้า